สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับพี่ธรครับ
สวัสดีพี่ไก่แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ
ต้อนรับสู่รายการวัยรุ่น 90 ครับ 10 โมงเช้าเวลาดีๆวันหยุดแบบนี้ครับผม
ใช่แล้วก็ดูซ้ำกันได้นะครับในเช้าวันอาทิตย์ด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ ครับผม
เช้าๆแบบนี้เนี่ยเราต้องมีเรื่องดีๆมาบอกท่านผู้ชม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นยุค 90 หรือยุคไหนก็ตามที่เปิดมาดูนะครับ
ครับ
เริ่มอย่างแรกเลยเขาบอกกองทัพต้องเดินด้วยท้องพี่ไก่
ต้องเอาของกินก่อน
ของกินก่อนเลย
ผมนี่นำเสนอเลยหม่ำ ร้านมาหม่ำชัยภูมิ
ที่ไม่ใช่ตลกใช่ไหมหม่ำเนี่ย
หม่ำอะไรเลยหม่ำนั้นมันไม่แต่ละคุณรีบชิงเล่นอย่างนี้ได้ไงเรา ผม
นี่เลยบนจอ
บนจอเลยครับ มาหม่ำทั้งไส้กรอกทั้งหม่ำใครที่ชอบอาหารอีสานแนะนำเลยครับมาหม่ำชัยภูมิตลาดช่องสามอ
นี่ครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็นคนภาคไหนนะเชื้อชาติใดรับรองอร่อยทุกคนนะฮะอาหารอีสานสูตรนี้เด็ดมาก
ครับ ครับสั่งได้เลย ครับ
ยังไม่หมด
ครับผม
อยู่ตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้ นี่เลยครับ
ขออนุญาตเลย
นี่เลยครับผลิตภัณฑ์จากวัยรุ่น 90 นี่
ไก่ฝอย
เริ่มที่ไก่ฝอยก่อน
ครับไก่ฝอยนะครับไก่ฝอยวัยรุ่น 90 ตัวนี้นะบอกได้เลยรสชาติอร่อยมากทานได้ตั้งแต่เด็กยันผู้เฒ่าทั้งหลายแหล่
ว่าแล้วชิมเลย
ครับผม
นี่เปิดมาให้ชิมกันเลยที่เดียว
นี
รสชาตินี่กำลังดีนะครับท่านผู้ชม
ห้ามมีชานะบอกก่อนนะห้ามมีชานะ
ไม่เค็มจนเกินไปแล้วก็สามารถทานเปล่าๆได้
ทีมงานข้าวเหนียวด่วน
น้ำลายสอแล้ว
ข้าวเหนียวด่วนอร่อยจริงนะบอกเลยนะนี่ไม่ได้แกล้งอร่อยมันอร่อยจริงๆ
ต้องใครอยากรู้ว่าอร่อยยังไงต้องเนี่ยครับโทรไปติดต่อไปตาม หน้าจอนี้ได้เลยนะ
ยิ่งทานยิ่งเพลินอร่อยเกินห้ามใจไก่ฝอย่วัยรุ่น
ใช
90
ราคาพิเศษนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับและนี่ครับอยู่ในมือผมแล้วอันนี้ก็อีกเมนูหนึ่งนะครับถั่วสมุนไพรวัยรุ่น
ครับ
90 นะครับนี่เลยเม็ดแน่นๆแบบนี้นะสะอาดถูกหลักอนามัยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนี่นะครับเขาบอกมีสโลแกนเหมือนกัน
ครับผม
ยิ่งทานยิ่งอร่อยทานบ่อยๆนะวัยรุ่น อยากเป็นวัยรุ่นต้องทานถั่ว
ครับถ้าอยากเป็นวัยรุ่นมากกว่าวัยรุ่นต้องไก่ฝอยวัยรุ่น 90 ฝากด้วยนะครับ
นี่
product ดีๆอย่างนี้
ชิมให้ดูชิมให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าไม่อร่อยจริงนี่
ครับ
จะเห็นนะครับว่าในถั่วลิสงที่เป็นถั่วสมุนไพรเนี่ยมันไม่ใช่แค่ถั่วนะพี่ไก่เห็นไหมจะมีสมุนไพรนี่เห็นไหมครับ
ครับ อร่อยนะ
หลากหลายอย่างอันนี้บอกเลยว่าเหมาะการทานของว่างมาก
เหมาะกับผมมากอะ ของว่าง เหมาะกับทานกินกับโค้กของผมมาก
สุระเขาหน่อยไหม
อร่อยสิ
คุณจะมาดูผมทานยัง
ผมจะใช้นี่สมุนไพรมากใบมะกรูด
เวลาที่เหลือเรากินก่อนได้ไหมแล้วค่อยว่ากัน
อร่อย เพิ่มเวลาได้ไหมเทปนี้เทปพิเศษขอเพิ่มเวลาหน่อย
อร่อยใช้ได้เลยอ่ะ
อร่อยดีชอบ
ทานกี่ทีก็อร่อยนะครับอ่ะเข้าสู่บทเพลงดีกว่า
ครับ บทเพลงอีกแล้วเพลงที่ไหนเราจะคุยเรื่องบทเพลงทุกรอบ
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกงี้ครับ
อือหือ
ทั้งผมแล้วก็พี่ไก่เนี่ยคุยกันว่าเราอยากจะรื้อฟื้นความทรงจำ
ครับ
สมัยวัยรุ่น90นิดนึง
อืม
เพราะว่าตอนเราเป็นวัยรุ่นตอนเราเป็นเด็กๆเนี่ยผมเชื่อว่าเด็กๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ
ครับ อ่า
เกิดยุคไหนก็ตามต้องมีความคิดความฝันว่าเอ๊ะถ้าวันหนึ่งมีร
อ่า
ถคันแรกของคุณจะเป็นรถอะไร
อืม
อยากจะขับรถแบบไหนใช่ไหมพี่ไก่ก็มีความฝัน
อืม ใช่ครับ
ผมก็มีความฝันแต่ก่อนเนี่ยไปถึงความฝันแบบนั้นเนี่ยเราย้อนไปดูก่อนว่า
อืม
ในยุคนั้นน่ะก่อนที่เราจะมีรถกันเองเนี่ยเราก็ใช้รถขนส่งสาธารณะนะ
อืม ถูกต้อง
นี่เห็นไหมโอ้
จำได้ปะล่ะ
โห
เหมาะกับผมเลยรถแดงเนี่ยผมนี่ประจำกรุงเทพสัตหีบกรุงเทพสัตหี
อันนี้คือเป็นบขสใช่ไหม
บบขส บขสครับต่างจังหวัดอย่างเดียว
ดันสายสีแดงนะแต่ถ้าใครอยู่กรุงเทพเนี่ยนะฮะ
อ่า
ย้อนไปในอดีตเลยเนี่ยจะมีนะฮะรถขนส่งนายเลิศ
อืม ในเลิศซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่เห็นละไม่มีละแล้วก็จะมีขนส่งสาธารณะคือรถขนส่งมวลชนกรุงเทพขสมกนี่ห้อยโหนกันอย่างนั้นเลย
ขสมก เอ้ยแต่ผมทันนะผมทันในน้ำเงินน้ำเงินขาวข้างล่าง
ให้ผมทันหมดเลยนะน่ะ
แต่ตัวโค้งๆเนี่ยเหมือนผมไม่ทันนะ
แล้วก็จำได้เลยยุคนั้นนะถ้า
รถแดง
น้ำท่วมทีนะ <laughs> น้ำเข้ารถ
ครับ โอ้เต็ม
<laughs> แล้ว
อันนี้ไอตัวนี้ปอ68เนี่ยผมก็ทัน
ทันใช่ไหม แต่ไม่ว่า จะสีไหนนะ
ครับ
ยังไงเส้นทางไหนจะมีอันนึงเลย
อืม
สายแปด
สายแปดรถในตำนานขึ้นปุ๊บทำประกันชีวิตไปด้วย
โอ้อย่างนั้นเลย
โอ้โหพี่
เดี๋ยวนี้มีไหม
เหมือนที่เพิ่งโดนระงับไปเมื่อไม่นานนะเดี๋ยวก็กลับมาตอนนี้ก็สีชมพู
ใครรู้บอกทีใครรู้บอกที สีชมพูแล้วใช่ไหม
แมน
สีความรักนะฮะ
ใช่ครับ
รักชีวิต
แต่ขับเนี่ยไม่ความรักเลยอ่ะ
ไปดูต่อนั่นคือรถสาธารณะที่เราเห็นกันเอาแหละทีนี้
ครับ
รถคันแรก
ครับ
ของเรา
ครับ
ของผมก่อนแล้วกัน
อ่า
ของผมเนี่ยเพราะที่เป็นของผมก่อนเพราะว่าของผมเนี่ยออกมาก่อนรถพี่ไก่คันแรก
ครับ ครับผม
เป็นCivic ครับ Honda Civic Dimension
ผมก็ชอบนะรุ่นพี่อ่ะ
4 ประตู
ผมชอบนะแต่เป็นชั่นน่ะ
สวยดีนะ
แต่ตอนนั้นน่ะมันดาวแพงอ่ะ
แพงอยู่
<laughs>
ผ่อนที่เหงื่อตก
โอ้มันดาวแพงผมก็เลยไม่ไหวล้อจนมันเนี่ยเป็นซีวีของผมเป็น
นะฮะ
FD FD FD
อันนี้เขาบอกรุ่นตาดุ
ครับ
ตาจะเข้มๆนิดนึง
ท้ายเป็นโดนัทแต่งหมดทั้ง่คันสุดท้ายนางป้าเนี่ยมายึดไปขับ
ใช อันนี้เป็นคันแรกของเราทั้งคู่ บังเอิญมากเป็น Honda เหมือนกันเลย
ใช่ครับผมสวย
แต่แล้วรถคันแรกของท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้เป็นรถยี่ห้ออะไรรุ่นไหน
อ่า เขียนมันมาหน่อยนะเขียนมาหน่อย
ส่งมาทางออนไลน์แนะนำกันหน่อยบอกกันหน่อยนะ remind ความคิดกันนิดนึง
ส่งมาหน่อยส่งมาหน่อย เออ
ไปดูต่อนะครับย้อนไปยุคนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
รถในความทรงจำมีหลายยี่ห้อมากหลายรุ่นบ้างแต่อย่างที่บอกครับประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่แบบ
ครับ อืม
ค้าขายขนส่งแล้วก็ทำพวกเกษตรทำนู่นนี่นั่นต้องใช้การบรรทุก
อืม อืม รถกระบะไงพี่
ฉะนั้นเนี่ยผมว่าเกินครึ่งนะ ที่มีรถคันเดียวเนี่ยมักจะเลือกรถกระบะก่อนเพื่อมาทำมาหากิน
ใช่เพราะว่าต่างจังหวัดนี่นะพี่
ครับ
รถกระบะนี่มีอิทธิพลมากๆนะ
ใช่ไหม
อย่างผมเนี่ยคนต่างจังหวัดที่บ้านทำค้าขายรถคันแรกของครอบครัวคือนิสสันบิ๊กเอ็มใส่แคลรี่บอยข้างหลังทำเป็นห้องรับแขกข้างหลังนะ
ใช่แล้วหลายคนเนี่ยมีสตุ้งสตางค์หน่อย
อ่า
พอทำมาหากินได้แล้วอ่ะค่อยมาซื้อรถเก๋งอีกคันหนึ่ง
ก็ว่ากันไป
ก็ว่ากันไปรถกระบะอย่างที่บอกมีหลากหลายยี่ห้อหลายรุ่นมากทีนี้พอมาเป็นรถเก๋ง
อืม ครับ อ่า
อันนี้พี่ไก่เล่าให้ผมฟังนะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับบอกพี่ทอน รถยุคนั้นนะมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งรุ่นหนึ่งเลยเป็นรถสวัสดิการเล่าซิยังไง
ครับ มิตซูบิชิแชมป์ทูคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครขับรถรุ่นนี้
ครับ
จะบ่งบอกเลยว่าคุณเป็นข้าราชการ เพราะว่าเขาไม่เคยผูกกับ หน่วยงานภาครัฐทั้งครูทั้งทหารซื้อสวัสดิการใช้สวัสดิการของทหารผ่อนในราคาเท่านี้ดาวเท่านี้เท่านี้นี้
เฮ้ยแต่รุ่นนี้ดังมากนะ
พี่ดังมากเมื่อก่อนนี่คือหรูมากนะแชมป์ทูเนี่ย
ดังมากแล้วก็ เต็มท้องถนนเลยอ่ะ
ถูกต้อง
มิติใหม่แห่งพลัง Mitsubishi Lancer Champ 2 ใหม่
คือหลายคนขับนี่ก็นอกจากได้ความสะดวกแล้วก็เท่ด้วยทนด้วยนะ
ครับครับ
ผมก็ชอบนะรุ่นนี้นะ
มีตังค์อ่ะครับใครมีตังค์ก็ซื้อได้รุ่นเมื่อกี้เนี่ย
นี่ถ้าบอกว่าไม่มียี่ห้อนี้นี่ไม่ได้เลยครับประเทศไทยเนี่ยผมจำได้เลยเติบโตมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยจะต้องรู้จักรถยี่ห้อโตโยต้า
โตโยต้า
โอ้โหโตโยต้านี่แบบดังมากแล้วก็ครองยอดขายเป็นเจ้าตลาดเนี่ยอันดับหนึ่งอ่ะ
โตโยต้านี่สุดยอดอะไปตอน เก่าแค่ไหนทุกวันนี้ก็มีอะไรโตโยต้าเอา
ใช่คือด้วยความทนนะแล้วก็ราคาไม่สูง
ครับ
นะครับซื้อง่ายขายคล่องมือหนึ่งมือสองก็นิยมกันมาก
เนี่ยอย่างโซลูน่าเนี่ย
โอ้
นี่คือตัวพ่อนะแล้วก็ไล่เดตระกูลวีออสทั้งหลายแหละโซลูน่าวีออสไล่มาทุกวันนี้ก็เนี่ยแต่ตัวพ่อตัวปู่
ใช่ครับก็มีหลากหลายรุ่นมากเลยนะ
ใช่
ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่านรัก ให้ไพเราะยิ่งขึ้น คิดถึงสมาร์ทวินเทจโทร 0911945555
คู่แข่งตลอดกาลโตโยต้า
ครับ
ผมเมื่อกี้คุยกันแล้วย้อนลึกความหลังตอนนั้นเนี่ยยุค 90 เนี่ย
ครับ
เราเกิดมาเรารู้จักโตโยต้าแล้ว
ใช่
รู้จักมิตซูรู้จักนิสสัน แต่ยี่ห้อเนี่ยเข้ามาที่หลังแต่มาที่หลังก็
ครับ
ดังนะ
เขาก็ตีตื้นมา
ตีตื้นเลยนี่เลยครับ
มวยถูกคู่ด้วยนะ
Honda นั่นเอง
Honda Civic โฉมใหม่ สุนทรียศิลป์แห่งรูปลักษณ์
ในยุคต้นๆนี่มาทำตลาดในบ้านเราเนี่ยนะบอกเลยว่าต้องรู้จัก
ครับ ครับ
Honda รุ่น Civic
ใช่
3 ประตู
สามดอสามดอ
ซึ่งเขา
วัยรุ่นในรุ่นเขาชอบนะ
มีชื่อเล่นนะเขามีชื่อเล่นเขาบอกเป็นรถกิ๊ก
ทำไมอ่ะ
<laughs> เขาบอกว่าเสียเนี่ยชอบซื้อให้แฟนให้กิ๊ก
อ๋อ ราคาไม่แรงมากเหมาะกับผู้หญิง
ใช่แล้วมันดูคล่องตัวไง
อันนี้คุณไม่ได้ทำเองแบบนี้ใช่ไหม
ไม่มีตอนนี้ยังเด็กอยู่ <laughs> ตอนนั้นเราก็ได้ฟังมาเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ย จริงเหรอ
แต่รถสามประตูเนี่ย ซีวิกสามดอเนี่ยมันเป็นรถที่มักจะอยู่ในแก๊งของคนเล่นรถนะสมัยผมเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ย
คือหลังจากรุ่น 90 มาเนี่ยนะ
ครับ
2000อะไรก็ว่าไปเนี่ย
อ่า
นักเล่นรถเนี่ยมักจะซื้อรถรุ่นนี้มาแต่ง
ครับ เอาไปเก็บใช่
แล้วก็มาเก็บ
อืม
พูดถึง Honda เนี่ยเขาทำการตลาดแบบนี้ครับถ้าบอกว่า
ครับ อืม
Toyota เนี่ยคือครองตลาดแมสคือคนส่วนใหญ่ซื้อทนแท็กซี่เอามาทำ
อ่า อ่า ถูก
แต่ Honda เนี่ยครับขอบอกเลยเขาไม่ยอมให้ทำแท็กซี่
มันมีเคยมีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งผมจำได้เลย Civic Dimension มันมีมาทำแท็กซี่ Honda เอาคืนหมดทุกคัน
ไม่เลยเพราะเขาบอกว่าโอเคเป็น image ของบริษัทของรถ
ถูกต้อง
ก็เลยแบบไม่ง้อตลาด mass แท็กซี่
ครับ
แต่ก็ทำให้คนที่แบบขับรถอยากจะมีรถสักคันหนึ่งเฮ้ย
อ่า
ฉันไม่ได้ขับแท็กซี่เว้ยฉันก็ต้องขับ
อ่า
Honda
อ่า
ก็เป็นภาพจำแบบนั้นแต่อย่างที่บอกครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนสองยี่ห้อนี้ก็ยังแข่งกันมาจนถึงปัจจุบัน
ครับ อืม แต่เจอโตโยต้าเขาไม่สนอะแท็กซี่ทุกรุ่น
<laughs> แล้วทีนี้ทีมงานบอกว่าถ้าพูดถึง
อ่า
Honda แล้วเนี่ยพูดถึง
ครับ
Civic ไม่พูดถึงอันนี้ไม่ได้ครับ Honda Accord
ครับ โอ้พี่เมื่อก่อนคือหรูเลยนะ
หรูใช่ไหม
แอคคอร์ดเมื่อก่อนคือหรูตอนนี้ก็โคตรหรูนะ
ยุคนั้นเนี่ยเงินล้านเนี่ยคือรถแพง
ถูก
Honda Accord คือหนึ่งในรถประเภทนั้น
คือดีมากนะรุ่นเนี้ยผมบอกได้เลยดีมากดีมากๆ
ทะยานสู่ใจคุณ Honda Accord ใหม่
หรูดูดีดูแพงถ้าพูดถึง
ครับ
Accord ก็ต้องมาคู่แข่งแล้วครับ
อ้าวนิสสันนะ
นิสสันเซฟิโล
ครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งในรถแนวแบบ luxury อ่ะแต่ล้านน่ะอยู่ในเกรดเดียวกันกับ
อ่า แต่ร้าน
Honda Accord
ผมจำได้สมัยผมเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยปี35ไอ้38 39เนี่ย
ครับ
เพื่อนผมขับเซฟิโลโคตรรวยเลย
ตอนนั้นเนี่ยออกมาเมื่อปี 2533
ครับ
จากอีกด้านของกาลเวลา นิสสันเซฟิโรลีลาแห่งอนาคต
พูดถึง Honda นิสสันก็ต้องมี
นิสสัน
Toyota
หายมาอีกแล้วเขาพร้อมจะแข่งกับทุกคนน่ะ
Toyota นี่ออกมาครับก็คือปี
ครับ
2536
Camry V6.
Toyota Camry
เข้ามา
ซึ่งนี่คนใกล้ตัวเราเลยนะ
ครับ
ผู้บริหารเราก็ขับ Camry เหมือนกัน
อ๋อพี่ปุ้มพี่ดก
ใช่ Camry เหมือนกัน
ตัวใหม่
รถก็ใช้ดีรถก็ใช้ดี
ครับลอยเต็มรถเลย หลานเข้าไปซัดมาเต็มไปหมด แต่รถน่าใช้รถน่าใช้
ตอนนี้จะตัดแล้วใครแซว <laughs> โอเคนั่นคือ Toyota Camry
เอาแซว ครับ
นี่ครับเมื่อกี้เราคุยกันมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งที่ตอนนี้ไม่เห็นในตลาดละ
อืม ครับ
แต่ว่าความสวยงามคลาสสิกน่ารักยังเต็มเปี่ยมเลยนั่นคือรถดัตสัน
อืม เหมือน
ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะดัตสันต่อมาก็แปลงร่างเป็นนิสสันนั่นเอง
ครับ ใช่ถูกต้อง
ดูสิภาพโอ้โหคลาสสิกมากเลยนะ
ที่คอนโดที่ผมพักเนี่ยมีอยู่คันนึงเป็นกระบะสีฟ้า
นี่แล้วขอบอกนะท่านผู้ชม
อืม
รถดัตสันเนี่ยผมเกิดทันผมจำได้เลยเหล็กแข็งมาก
โอ้โห
หูแบบแข็ง
มันเหมือนรถการ์ตูนนะทำเป็นเล่นไปนะ
แล้วมันสวยนะ
สวยดีออก
ดูแล้วคลาสสิกมากเลยนี่ไงอันนี้อะไรพี่ไก่
323มาด้า323
โอ้โหนี่สวยนะ
ถ้าภาษาต่างจังหวัดบ้านผมเขาเรียกว่าจ้าบมากไฟมันชึบได้
ใช่ไหมมันเป็น pop-up นะฮะ
มันชึบได้
มันซ่อนอยู่แล้วพอเปิดมันจะฟึบมาเป็นตาเขาเรียกตากบป่ะ
เมื่อก่อนดาราชอบใช้มาก
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็แพงด้วยนะ
ครับ
อันนี้ครับอันนี้ก็เป็นรถยอดนิยมไม่รู้ว่าใครยังขับอยู่หรือเปล่าเพราะจริงๆในยุคนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในรถที่ขายดีมากๆนั่นคือ
ครับ ครับ
Mitsubishi Lancer
อันนี้ต้นนี้ท้ายเบนซ์ท้ายเบนซ์
อันนี้เป็นรุ่นน่าจะรุ่นหลังๆละ
ใช่มันท้ายเบนซ์ละ
รุ่นหลังๆแล้วเป็นไทเบนซ์
สุนทรียภาพแห่งพลังและลีลา
Mitsubishi Lancer นะ
อดีตกิ๊กเก่าผมเขาใช้
นะฮะตอนนี้เป็นไง
ไม่รู้ ถ้ายังตามอยู่เผลอจะเป็นเรื่องเขานะ
อันนี้ออกแนวเป็นยี่ห้อที่แบบเฉพาะกลุ่มนิดนึง
วัยรุ่นน้อยเพราะชอบความเร็วแข็งแรง
ใช่ซูบารุ
ซูบารุอิมเพรซ่า
เนี่ยเขา เป็นรถที่แบบดังมากในสนามแข่งรถ
ครับ เมื่อก่อนมันอะไรนะเลกี้ดักก้าอะไรป่ะไอแข่งรถทาง
ปารีสดาก้า
ปารีสดักก้าอะไรสักอย่างอ่ะ
ใช่ใช่แล้วซูบารุเนี่ยก็จะเป็นรถที่แบบว่าดังในสนามแข่ง
แต่ซูบารุเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องช่วงล่างมากๆครับดี
ช่วงล่างดีเกาะถนนนะฮะ
ครับ
อันนี้อะไรเนี่ยโอ้
เอาคุณ
เฮ้ยนี่แจ๋ว
90 คุณไม่มีรุ่นนี้ไม่ได้นะไดฮัตสุมิล่า
นี่อันนี้น้องเขาเลือกมาเป็นไดฮัตสุมิล่าเป็นหนึ่งในรถที่แบบว่า
ครับ ครับ
จ่ายตลาดได้ทำมาหากินได้ขับไปทำงานได้
คือประเด็นน่ะที่ญี่ปุ่นน่ะถนนบ้านเขามันเล็ก
พื้นที่เขาเล็กหมดแล้วพื้นที่เขาแพง
ฉะนั้นรถของเขาก็จะทรงแค่นี้
ไดฮัตสึมิราชีวิตจังหวะใหม่ในเมือง
นั่นดัง 90 ใช่ไหมแต่ถ้าใครไปญี่ปุ่นพศนี้นะรถไดฮัตสุเป็นรถยอดนิยม
ใช่ น่ะ ครับ ถูกต้อง
อาจจะไม่ใช่มิล่าแต่เป็นรุ่นอื่นๆที่ออกตามมา
ครับครับ
タフは自由だ。好奇心エンジンタフトダイハツ。
ตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นสิงห์เจ้าถนนอยู่นะไดฮัตสุพี่ไก่รู้ไหม
ครับ ใช่
เป็นรถรับจ้าง
จับจ้างทำไมพี่
รถกระป๋องไงไดฮัตสุ
อ๋อ ไอ้ข้างหน้าอุ้มมานะ
นั่นแหละแล้วแบบมีคนขับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นแบบ เป็นเหมือนสองแถวเล็กๆอ่ะนั่งได้ประมาณ
ครับ
4-5 คนอ่ะนั่นน่ะคือไดฮัตสุ
อ๋อเหรออยุธยาเพียบ่เลยน่ะ
ใช เยอะเลยเยอะเลยนั่นก็คือรถไดฮัตสุนะฮะ
ครับแล้วรุ่นทอมเขาคือมิล่ามิน
มิล่ายุคนั้นดังมาก
แต่คู่แข่งของไดฮัตสุมิล่ารุ่นนั้นคือ NV นะพี่ลืมเปล่า
นิสสัน NV
นิสสัน NV ที่เป็นตัวเหมือนกันเล็กๆเหมือนรถเก๋ง
คล้ายๆกระบะเล็กๆ
แต่มีกระบะ
ใช่ใช่
น่าก็น่าใช้นะครับ
คลาสสิกนะพอเรามาดูแล้วเฮ้ยถ้ามีสตุ้งสตางค์นี่เก็บสะสมมันก็ดีนะน่ารักดีและนี่ครับ เป็นยี่ห้อที่อาจจะไม่เหมือนยี่ห้อที่เราพูดมาเพราะว่าเขามาทำตลาดในยุคหลังละ
ครับ
เป็นรถยุโรปที่มาทำตลาดให้คนไทยรู้จักว่ารถ
ครับ
SUV คืออะไร
ใช่ตัวแรกๆของประเทศไทยผมบอกได้เลย
นั่นก็คือเชฟโรเลตซาฟิล่า
โรเลต
Zafira จากเชฟโรเลต
เพื่อนผมใช้เมื่อก่อน
ออกมาใหม่แพงนะเป็นล้านนะเป็นล้านนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะเพราะมันนานมากแล้ว
ใช่ เราแตะรถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้เป็น
ครับ
ท้ายๆรายการเพราะว่าเดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยเรายังมาพูดถึงจักรวาลรถในยุค
ครับ ครับ
90 ที่มาถึงปัจจุบันก็คือรถสายรถยุโรปครับ
ครับ ครับอย่าลืมนะครับพิมพ์กันเข้ามาหน่อยว่าคุณตอนนั้นน่ะคุณใช้รถอะไรกันอยากรู้อยากรู้
ใช่ใช่บอกกับเรานิดนึงแล้วตอนหน้าเราจะมาขยายความว่า
ครับ
รถยุโรปแล้วก็รถในความทรงจำที่เราเห็นในหนังในโฆษณาเนี่ยมันมีอีกเยอะเลยแต่ขึ้นรถแล้วอย่าลืม
ครับ ครับ ฟังเพลงเพราะๆคุณจะโปรยมาคุณจะโปรยไปสมาร์ทวินเทจคุณ
ซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวกับเครื่องเสียงรถนะเป็นเครื่องเสียงบ้านนะ
โอ้ตายผม คุณยังเลี้ยวเข้าไปได้นะ แหมสมาร์ทวินเทจลำโพงชั้นดีของเขานี่ครับฝาก
นี่เลยนี่เลยนี่เลย ใช่ครับ
สนับสนุนเขาด้วยสมาร์ทวินเทจลำโพงเขาดีมาก
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงต่างๆนะครับแอมภาคขยายเสียงลำโพงเครื่องเล่นแผ่นเสียง
ๆ ครับ อืม ครับ
ซีดีเครื่องเล่นเทปเครื่องเล่นเทปริวหลากหลายสามารถโทรมาสอบถามกันได้
อืม อืม ต่อให้เขาเป็นเครื่องเสียงเป็นวินเทจนะแต่สามารถใช้งานร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้ใช้กับบลูทูธได้หมด
ครับ ใช่ใช่ ใช่ต่อสายได้เลยนะครับโอเคและนั่นคือทั้งหมดของวัยรุ่น90ในตอนนี้
ครับฝากได้เลย ครับ
ตอนหน้าพลาดไม่ได้
อืม
เพราะว่าตอนหน้าเนี่ยเราเข้าใกล้การประกวดนางงามจักรวาลด้วยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องรถและไม่เกี่ยวอะไรกับนางงามต้องติดตามชมกัน
ครับ เดี๋ยวรู้เรื่องครับผม
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ